สายันขายใจใครจะซื้อ
เสียงประมือเลยครับ
โปรด รับไว้จะได้ไหมใครมีสตางค์แดงเดียวเอาไป เอาจุ่มใจขายให้อย่าเลีย สายันขายใจที่บอบช้ำคนใจดำทำอกหักให้รัก
โอ้ย
โอ้โห
หัวใจของเราเศร้าใจ
มาแล้วครับพี่เป้า
หมดความหวังสิ้นกำลังใจ ประกาศขายหัวใจทอดตลาดใครเมาขาดเอาไปค้ากำไร หัวใจดวงนี้รับผู้หญิงจริงใจ ถูกใจซื้อไปแทน สายันตายใจจะซื้อ โปรดเชื่อถือข้างใน ใจดีๆไม่มีเงินใจต่อใจ
โล ฮัลโหลโลโลหนึ่งสอง
ที่ดวงสา โอทน
โล
ไม่ไม่ดัง
า
โลโล
พอมากเลยคุณพ่อ
เดี๋ยวรอสักครู่นะพระเจ้าค่ะ
สาย ใจจะซื้อ รับไว้จะได้ไหม แดงเดียว ผมขายให้อย่าเลียละ สายัน ที่บอบช้ำ
โอ้โห
จะไปไหน ไม่ร้องคุณพ่อ
รางวัลหน้าเวทีครับรางวัล
โต๊ด
ไปรับรางวัลก่อน
ด้านนู้นด้วยครับ
ความจริงเราใส่รองเท้านี้นะเราเดินลุยไปหาเขาเลยก็ได้
ไปทางไหนก่อน
ขอลากันสักนิดหนึ่งครับขอบคุณนะครับ
น้องปอยรับรางวัลก่อน
ถึงว่าเหม็นจังเลยดูดิใส่รองเท้าบูทมาซะด้วย
โอ๊ย
รองเท้าบูท ขอบคุณคุณแม่พรด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ เออ
ขอบคุณครับ
โธ่หมาตกใจ
หล่อคนนี้ละนาดตก และตกใจไม่ได้ด้วยละนาดนะ
ทำไม
ทำไม
ตกใจปุ๊บทายาหม่องเลย พูดถึงว่าน้ำตาไหลตลอด
อ้าวบางคนเขาปวดตา
เปล่าไปคุยกับพ่อนี่
อ้าวคุณน้า
พ่อมึง
คุณพ่อ คุณพ่อ
มาแล้วเดี๋ยวต้อง
อุ้ย
กราบสวัสดีทักทายแฟนคลับเชียร์ ก่อน
เอาไปอย่างเป็นทางการเลย
เหมือนจะขาดใจตายอ่ะทายศูนย์หน่อยครับหมาน ยังไงอ่ะ เฮ้ย
ปะโถ ทำไมไม่โดนตะป๊อก
โอ้โห
ใจเย็นลูก
มันไม่ตายอ่ะต้องทุบให้มันตาย
มันหลุดได้ยังไง ตายไปนานตีนเปื่อย เออ
ไอ้ไผ่แล้วพ่อมึงจะเดินยังไงแล้วเนี่ย มึงใส่ดีๆเด้
เออ
ดีๆคุณพี่เอาใส่ดีๆ
ใช่ดี
ใส่ไม่รู้
มันไม่ไป
เออ
ค่อย
ไอ้ดี
ๆครับ
ต้องไป
เดินถอยหลังแล้ว
เออ
ใส่เองเลยไป
ใส่เองดีกว่า
อ๋อ ต้องหุ่นให้กันเลยละครับผม สามสี่คนเขาหุ่นให้ประมาณ
พูดให้
ก็ดีแล้ว
ต้อง ต้องหุ่นกันเลยนะครับ
เขาเรียกว่ารักทั้งหมดไงรักทั้งกลุ่ม
เออไม่เป็นไรครับผมครับผม
แบ่งไม่ยากแต่เดี๋ยวพ่อแบ่งให้
ไม่ต้องอ่าพ่อพ่อแบ่ง
อ๋อพูดให้คนเดียว
พูดให้ผมคนเดียว
นึกว่าเราแบ่งกัน
ไม่
เขินจังเลย เขาหุ้นให้
โอ้ยให้
เขาหุ้นให้คนเดียว
โอ้ยให้คนเดียว
คนเดียว
เอ้ย
นั่งกันเป็นร้อยคนพูดกันแค่สามสี่คนนี้ โอ้โหแล้วมุกขาดไปทั้งแล้วเนี่ย เอาใหม่แล้วไม่ต้องมาตีพุ่งพังพุ่งพังพุ่งพังหลายๆทีแล้วเอาทีเดียวพอ
เมาอีกแล้วเมาอีกแล้ว
โอ้โหหน่อย
ไม่รู้เรื่อง
อ่ะคุณพ่อทักทายแฟนคลับ
ได้ได้ ได้
ได้ก็พูดสักทีดิ มัวได้อยู่นั่นนะ
กราบสวัสดีพ่อแม่ฝีหนองทุกท่าน
พี่น้อง
ที่ติดตามมาให้ กำลังใจสายันสัญญา ถึงที่นี่
ครับ
ขอบคุณแม่ยกแม่ย่าแม่ป่าแดนไกลขอบคุณแม่แม่ที่มาจากอ่างศิลา
โอ้โห
ติด
ชลบุรี
ติดตามมาให้กำลังใจสายันสัญญาถึงที่นี่เลยทีเดียวเชียว
ครับผม ครับ
เอาครกมาให้สายัน
อ๋อ
สายันได้ลองทานดูแล้วหวานกรอบอร่อยเหลือเกินครับท่าน
อ้าว
เดี๋ยวสากจะเก็บไว้กินวันหลังนะครับ
ทำไม
เหงือกแดงหมดแล้วตอนนี้
กินหมดไวๆบอกแม่เขานะเดี๋ยวแม่เขาหุ้นสากมาให้อีก
แข็งมากครับ ขอฝากงานไว้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเผื่อไปใกล้บ้านใครจะตามมาให้กำลังใจสายันสัญญากันได้นะครับ
อ่า เชิญเลยครับ
ฝากไว้ด้วยเราเริ่มกัน วันที่สิบแปด
สิบแปด
กุมภาพันธ์กันเลย
ครับผม
สายันไปร้องอยู่ที่เพชรบุรี
โอ้โห
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สมัยโกลก
สมัยโกลก
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ที่ไหน
มีนาคมเดินสายลอสแองเจลิส
โอ้โห
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อยู่ ญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่น
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่สามสิบห้า
สามสิบพอ
สามสิบมีนา สายัน ออยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ครับผม
วันที่หนึ่งเมษาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเมษาจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
เดินสายใต้
กักตัวครับ
อุ้ย ก็ไปหลายจังหวัดจังเลยอะ
ก็ใช่ไงไปรับเชื้อมาทีเดียวกักตัวทีเดียวเลย
โอ้โห
วันนี้มีแฟนคลับตามมาให้กำลังใจสายันสัญญาแฟนคลับตัวยงซะด้วยรู้มุกสายันซะด้วย
ฉีด
ขอบคุณแฟนคลับติดตามมาให้กำลังใจพี่ๆขอเพลงสายันมา
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ขอกันมาหลายเพลงหลายเจ้ากันเลยทีเดียว
อืมมีใครขอเพลงอะไรบ้าง
แต่ว่าวันนี้สายันอาจจะขึ้นเวทีดึกไปนิดนึงเพราะว่าสายันท้องไม่ค่อยดีครับ
อ่า ทำไมท้องไม่ค่อยดี
ไม่รู้ไปทานอะไรมาปวดท้องตั้งแต่เช้าเลย
ผิดสำแดงนะสิ
สายันมาถึงงานเนี่ยแล้วรีบไปห้องน้ำเลยเพราะว่าไม่ไหวแล้วเสมอเนื้อแล้ว
<laughs> แสดงว่าใครจะออก
ไปห้องที่หนึ่งสายันเข้าไปเลยครับ
เป็นไง
มีน้ำแต่ไม่มีขัน
ว้า
ไม่ไหวแล้วสายันเลยไปห้องที่สอง
อ่าฮะ
ว่างพอดี
เออ
พอเข้าไปมีขันครับแต่ไม่มีน้ำ
อ้าว
แย่เลยไปห้องที่สามต้องห้องนี้แล้วไม่ไหวแล้ว
อือหือ
พอนั่งไปปุ๊บว่าห้องนี้ดี
เป็นไงมั่ง
มีน้ำ
อ่า
มีขันพอนั่งไปปุ๊บ
จ้า เป็นไงฮะ
อ้าวไม่มีประตู
นะ ไม่ลองเช็คหันก่อน
สายันเขินมากเลยสายันก็เลยเอามือปิดหน้าไว้
<laughs> แทนที่จะปิดข้างหน้าข้างบน
ไม่ได้ล้างด้วยรีบมาขึ้นเวทีก่อน
อาย
ขอเพลงมาหลายเลยพี่ๆด้านโน้นขอเพลงแด่คนชื่อเจี๊ยบ
อ๋อเด็กคนชื่อเจี๊ยบ
พี่ๆด้านหลังขอเพลง
จัดให้
เสียงขลุ่ยเรียกนาง
อ๋อ
แล้วก็พี่ๆทาง ตรงรังสิตนั่งดูอยู่ตรงมอกรุงเทพ
โอ้โห
นั่งนั่งดูไลฟ์ดูไลฟ์
ดูไลฟ์
ส่งข้อความมาขอเพลงนี่อ่ายืนใจลอยคอยแฟน
อ๋อ
แล้วก็พี่ๆทางด้านนี้ขอเพลงซ้ำมาสายันขายใจ
อ่า
เป็นเพลงสนุกสนุกเดี๋ยวร้องให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวสายันจัดไปทีเดียวเลยสี่เพลงรวดนะครับในผลงานเพลงที่มีชื่อว่ายืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบดูดขลุ่ยให้สายันนะ
ได้เลย ไง
จัดไปแบบเม็ดแลบเลย
นี่
ได้เดี๋ยวสายันร้องเพลงเลยเพลงสนุกสนุกเลยครับเพลงนี้
เพลงสนุกสนานเลย
ครับน้ำ
เพลงอะไรฮะ
น้ำตาลาไซ
สนุกตรงไหนเนี่ย
เพลงนี้เลยละกันเป็นเพลงที่สร้างชื่อสร้างเสียงสร้างหนี้สร้างสินให้สายันนะฮะเพลงไก่จ๋า
แม่
ดนตรี
อ๋อ
ดนตรีมา
มีไก่จ๋าเลยเหรอ
ไก่จ๋า
ไก่จ๋าก็ไก่จ๋า
ไก่จ๋า ได้ยิน ไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ดูคลายชายเจ้าน้ำตา เสียง เมื่อคนปวด ร้องครวญหา
พ่อเป็นไร
ใจจะหลบหน้าไปไหน ใครจะ พอ ทางตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนสมอง ฉันต้องเป็นคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ ค่ะ
พอได้แล้ว
สายันเหมือนเดิมไหมครับตอนนี้
ไม่ร้อยไม่เหมือนแล้วเอาหน้ากลับไปเหมือนเดิม
ฮะ
พ่อมึงก็เก่งนั่นร้องแซงไก่กูได้
ก็ไก่มันดึงจังหวะ
เอาไหมเนี่ย
ใครจะไปแล้วใคร
พอแล้ว
เอาอีกไหมเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาจะได้เก็บ
เอาไปต้มแดกเลยไก่ ร้องเพลงสนุกสนุกเลยแล้วกันวันนี้เป็นเกียรติได้มาร้องเพลงให้กับพ่อปู่มินทรานะ
เอ้ย
พระราชบุตรมังตรา
อ๋อร้องเพลงให้กับเจ้าเบ้าเจ้าสาวก่อน
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เพลงนี้เลยแล้วกัน
ไอ้ไอ้มังมังจาไหนว่าออกไปแล้วไง
สามสิบเองแจ๋ว
คนละมังตา
พระมหากษัตริย์ เจ้าเมือง
เจ้าเมือง
เจ้ามือ
นั่งหน้ามันแผบเชียว
เดี๋ยวร้องเพลงสนุกสนุกงานจะได้ไม่กล่อย
เดี๋ยว
ลืมตบลูกด้วยวันเนี้ย
พ่อลงมาเต้นให้หน่อย
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ
โห พลังใบหรือเปล่านะไอเนี่ย
น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย
นี่ มามา
ยังเต่งยังตึงตึงตัง
สนุกให้เต็มที่กันเลย
น้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย
เต้นเลยพี่มามามา
ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
คึกคืนจริงๆนะงานเรา
สามสิบยังแจ๋ว
โอ้ยมันน่าดู
แม่แจ๋วจะจนอาจี
มามา
ลงมาเต้นกัน
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ๋ย
ไปไป
งานแต่งพระเจ้าค่ะ
มาบานนาวเมื่อตอนสามสิบ
มาใกล้ๆเราหน่อยสิ
โอ้แม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิ
หน้า หน้าคุ้นๆเลยนะ
เหมือนเคยเห็นที่ไหนเลยนักร้องเนี่ย
ยังสวย
ไปเต้นไปเต้นกัน
ไปเต้นกับพี่ไหม ไปด้วยกันไหม
ฮิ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 
นักร้อง เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยพระเจ้าค่ะ
หน้าคุ้นเลยเว้ย
โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้
โอ้โห มาบานมาเต้นมั่วด้วย
ว สามสิบยังแจ๋ว
หน้านักร้องสนุกไหมลูก
แจ๋วเสียจนนา
มันคุ้นๆเลย
จี
ไม่สนใจ
เอาเนื้อตัดน้องเอ๋ยมาบัดเอาเมื่อตอนสามสิบ
เรากำลังสนุกอยู่ สนุกให้เต็มที่เดี๋ยวก็เข้าหอแล้ว
โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย
ไปตาม ไอ้ยามาเต้นด้วยหน่อย
มาแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย
แพทยา แพทยา ท่านพ่อ ไอ้นักร้องไม่ใช่มัคยอมันชุดภรรยาไปเร็วเฮ้ยตามไป
แน่หรือพี่จ้าบอกว่าจะมาขอมันปีนี้เลิกที่วันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ
จับมัน
อกหวาน หวานไหว หวันใจผู้ชายรูปหล่อ ไอ้เพื่อนไอ้แม่ไอ้พ่อ
เพื่อนมึงเอาไปหมดแล้ว
เออ
เอาไปแล้ว ตามเพื่อนไปดีกว่า
ไปไหน
อุ้ย นี่นี่นี่ปลอมตัวมานี่ ของปลอมนี่
โอ้
กูรู้แล้ว
เออ
รู้แล้วไง
เออ
อ้าวกลับบ้านแล้ว
มึงจะไปไหน
อุ้ยไปไม่ได้เลย
มึงไปไม่ได้แน่
ไปกันนะแจ๊ ทิ้งกู
ยังไงมึงอ่ะ
มาเลยกันเนี่ยไม่เยอะ
เคลียร์ก่อนสิ
เยอะ
เป็นอะไร
มาด้วยกันทิ้งกู โอ้ไม่ได้เหรอ
เออ
เอ้ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย
อยู่อีกหน่อยนะมึงก็ตายแน่
อุ้ยตายแล้วก็ไม่หายใจดิ ตรงอุ้ยลงนี่ก็เปียก ไปไม่ได้เลย เนี่ยนะเล่าเรื่องตลกให้ฟังปล่อยเปล่า
มึงมีเรื่องตลกเหรอ
มีมีมี
และขำหรือเปล่า
ลองฟังดิลองฟัง
ลองฟังให้หน่อยพี่เจ้าค่ะ
เอามา
เมื่อวานแม่โดนมดกัดอุ้ย
เออ
เนี่ยแม่โดนมดกัดก็เลยพาไปโรงพยาบาล
อืม
แต่ว่าพอไปถึงอะไม่ได้เข้าหาหมอเลยกลับบ้านก่อน หน้าประตูมันเขียนว่าเลื่อน
อ๋อ
ขำยังขำยัง ไม่ได้ขำเหรอไอ้มันเลื่อนไปแล้วไอ้ไอ้เลื่อนเลยนี่ก็มาอีกวันหนึ่ง ทำไมนิ่งจังอะ นิ่ง เนี่ยเลื่อนไปก็มาอีกวันหนึ่ง แล้วทีเนี้ยหมาก็ห้าโมงเย็นแล้วห้าโมงกว่าแล้ว
อืม
ก็เลยเข้าไปหาหมอก็บอกหมอแม่โดนมดกัด หมอบอกว่าแม่คุณจะอยู่ได้ไม่นาน
อ้าว
อ๋อเป็นโรคร้ายเหรอ
โรงพยาบาลปิดหกโมง เฮ้ยเขาขำกันมึงไม่ขำหมอ อีกเรื่อง
มีอีกเหรอ
แล้วมึงปล่อยนะ
ถ้าขำกูปล่อย
เออ
มีเพื่อนมาสามคนอีกคนนึงอ่ะเป็นสันนิบาต อีกคนนึงอะตาบอดอีกคนนึงขาเป๋เขาให้มันไปทำถนนไงไอ้ตาบอดเขาก็ขีดเส้นเลย ไอ้ดูดูตรงยางตรงยางตรงยางไอ้สันนิบาตบอกไม่ตรงไม่ตรง ไอ้บอดขีดเลยขีดตรงยางตรงยางสันนิบาตบอกไม่ตรงไม่ตรงไอ้เป๋เดินมาเลยไม่ตรงเหรออ้าวกบ กบ กบหนีไอ้เหี้ย
ฝ่าบาทมันหลอก
ตามไหม
โห
อ้าว เฮ้